และขณะที่อยู่ที่ทรานสิตคุยกับคนแปลกหน้าเป็นเรื่องปกติ พยายามหาเพื่อนคุยตลอดเวลา
เราไม่ได้หาเพื่อนอะเนาะแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงสวยสองคนนะเนาะ
นี่
คนนี้ถูกใจอะ
หนูพูดไม่ถูกว่าถูกใจหรืออะไรแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจมากคือเขามีแบบว่าขลุ่ยอันใหญ่ๆอะค่ะ
ฉลองปีใหม่นี้พิซซ่าฮัทจัดให้ รวมความอร่อยของ 2 เมนูฮิตแห่งปี ใหม่พิซซ่ากุ้งกรอบขอบครับ เพิ่ม 100 บาท รับพิซซ่าถาดกลาง ถึง 12 มกราคม 2565 ที่พิซซ่าฮัท 1150
ตระการตาไลฟ์สะพานไม้ ชมออนไลน์ Amazing เพลินหม้อล่องเรือผ่านหน้าจอด้วยคลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์พร้อมแล้วกว่า 11,000 สถานีฐาน สะพานมอญดีทั่วดีถึงทั่วไทยดีแท็
เมื่อชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง พลังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือเรา ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี ถึง 31 ธันวาคม 2564 Live the Ranger Life.
พ่อคะวันนี้วันหยุดนะ เครียดนะ ให้พ่อพักก่อน ให้พ่อพ่อได้เวลามาสนุกกันโอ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 ริโอ
วันนี้การดูแลสุขภาพจะ plus ได้มากขึ้น plus ความ active พร้อมสนุกกับภารกิจออกกำลังกายง่ายๆ เพื่อรับรางวัลจากแบรนด์ชั้นนำมากมาย สุขภาพดีคุณ plus ได้ Yes AIA Vitality Plus
ตอนเช้าคือเวลาที่ผิวดูดีที่สุด แต่ระหว่างวันผิวค่อยๆ สูญเสียความเด้งฟู ลองนี่เลย คอลลาเจนขนาดเล็กสามารถซึมลึกลงสู่ผิว ใหม่โอเลผสานคอลลาเจนเปปไทด์ ให้ผิวดูเด้งอิ่มฟูยาวนานตลอดวัน
เติมเต็มมนต์เสน่ห์แห่งอาหารไทยด้วยกะทิแท้100%คั้นทันทีจากมะพร้าวเนื้อขาวแน่น เพื่อให้ได้น้ำกะทิเข้มข้น หอม มัน บรรจุด้วยเทคโนโลยีทันสมัย คงความหอมให้ยาวนาน กะทิขวดชาวเกาะ หัวใจแห่งความอร่อยของทุกครัวเรือน กะทิชาวเกาะ กะทิแท้100%
อัมพลฟู้ด
วันนี้มีคนรอผมกินข้าวเย็นอยู่ คนที่ใส่ใจให้ทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษ กับรสชาติที่บอกว่านี่แหละ มื้อเย็นบ้านผม ครบรสชาติทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
คลาริทิน ตัวยาลอราทาดีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฝันในใจเราอะก็คือ